เพลงหลินเซินได้ไง เสียงเพลงกล่อมโลกลืมโศกลืมทุกข์ไปสิ้น ฝากเพลงนี้ให้ลอยบิน สู่ดวงใจของคนทุกคนอ่า มา ไปทีนี้ต้อนรับน้องใหม่เจ๊จีจี้ทำอะไรก็ได้เจ๊จีจี้ลงไป เออลงมา
ถ่ายรูปไปตากล้องหน่อยดิ
เรื่องเพลงของเราเอง
ถ่ายรูปตากล้องหน่อยดิ
เอาเลยจะหยิกแก้มก็ได้จะหยิกแก้มจะตีก็ได้วันนี้เป็นวันของพี่อ่า จะหอมก็ได้เออนะ นี่เป็นวันที่อบอุ่นที่สุด
ไม่เคยทำอย่างนี้สักทีนะเนาะ
นี่แหละเป็นดอกไม้ให้คุณจะหอมแก้มก็ได้นะสาวๆแอบหอมแก้มเฮนสุวิทก็ได้นะเออวันนี้ <laughs> เลย ปั้มก็ได้วันนี้วันเดียว <laughs> เออ เป็นดอกไม้ให้ใจทุกคนครับอ่า จะตีก้นก็ได้นะจะหอมแก้มก็ได้วันนี้วันเดียวเออ ไปตีก้นหน่อยสิตีก้นหน่อยเออ เป็นทีของเราทีนี้เออ เจ๊ เจ๊น้อยตีก้นเพียงสุวิทย์เหรอ เป็นดอกไม้ให้คุณครับ ลืมตัว ไปเลย
รับ รับน้องใหม่ก็รับแล้วนะสมาชิกต้องจ่ายด้วย
เอาอีกแล้วได้เชื้อท่านประธานเลย ไม่น่าคบเลยไม่น่าเข้าใกล้เลย
เรื่องเงินเรื่องใหญ่
เว้นวรรคไว้ก็ได้ไม่ต้องจำเป็นต้องถี่ขนาดนั้น
เรื่องเงินเรื่องใหญ่
เป็นความรักที่อบอุ่น อ๋อแสง ขอให้มีความสุขมากๆนะครับเฮียสุวิทย์ต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของชาว
ลินเซิน
แล้วก็
เชิญทุกคนเข้ามา
ขอบคุณเอ่อ
รวมใจข้าของเราลินเซิน มันรวมกันสร้างความเพลิดเพลินด้วยบทเพลงที่มีความหมาย
แล้วก็ขอบคุณนะครับเจ๊เล็กที่เป็นสมาชิกของน้องใหม่ของเรา ขอบคุณอีกคนหนึ่งใครนะเจ๊จีจี้
เจจี้เจจี้
เจจี้
จี้จี้จี้
อ่าวันนี้เป็นวันที่เจ๊กัญญาบอกว่าหอมแก้มก็ได้กอดก็ได้แต่วันอื่นไม่ได้นะ
ใช่
<laughs> ขอบคุณเฮียปุ้ยกวงครับที่มาเออ ไอยา เห็นไหม เอาละหมดเรียบร้อย